โอ้ ทางออกหนืดๆฮะ มา คันต่อไปคันไหนดี แม่มี ตำนานนะผู้ชมไอ้หลงครับแล้วก็10 ล้อรุ่นใหม่ฮะ Hino Victor ในรหัส FM1A 344 ครับ แม่ ใหม่แกะกล่องที่นี่นะผู้ชม Caterpillar 323 GC ในรหัสนี้เขาบอกว่า ทำมาชดเชยในช่องว่าง ที่ลูกค้าหลายคนอยากจะได้เนื้องานแบบถึกๆแต่ว่าไม่ต้องการเรื่องของเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยผลิตรุ่นนี้ออกมาตอบโจทย์ครับไม่มีระบบ payload นะ6 สูบความเร็วเทอร์โบครับ158 แรงม้า ใช้เครื่องยนต์ขนาด C7.1 นะครับ แม่เสียงกลมกล่อมดีฮะคันนี้ นี่คือระดับตำนานเลยนะ มีกล้องหลังนะผู้ชม หัวเก๋งออกแบบมาใหม่ฮะ แล้วก็ counterweight ข้างหลังนี่ค่อนข้างที่ใหญ่เลย หลังไม่เหมือนกันนะกับ320ถ้าในบ้านเราจัดจำหน่ายก็จะมีอยู่3เวอร์ชันนะครับ แคทโฉมใหม่ ไล่มาตั้งแต่320 GC ฮะ เปิดราคากันน่าจะอยู่ที่ราว 4.5 ล้าน แล้วก็ขยับมาเป็น320ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับ6สูบ GC เมื่อกี้4สูบครับเปิดราคามาอยู่ที่ 4.9 ล้าน แล้วก็ล่าสุดคือตัวนี้ครับ323 GC 6สูบเหมือนกันแต่ว่าไม่มีระบบ payload เปิดราคามาอยู่ที่ 4.7 ล้านครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เขาบอกว่าเงินสดลดกันได้ฮะลองติดต่อไปที่ศูนย์เมโทรแคทนะครับ ใกล้บ้านท่าน หนึ่งในยอดรถขุดครับหลายๆคนเขาบอกว่านี่คือเบอร์หนึ่งเลย อยากจะได้เป็นเจ้าของครอบครองฮะ สำหรับตัว320มันคือตัวท็อปนะ แล้วก็รองท็อปจะเป็นตัวนี้ฮะ323 GC ตัวนี้เขาเน้นงาน HD ครับนั่นก็หมายถึงว่า Heavy Duty ฮะ ช่วงล่างเท่ากันครับ สิ่งที่เหนือกว่านั่นก็คือในเรื่องของบุ้งกี แล้วก็ counterweight น้ำหนักเขาเบ็ดเสร็จแล้ว23 ตันครึ่งนะครับผู้ชม2โหมดครับ ในการใช้งาน นั่นก็คือ โหมด Smart และก็โหมด P ครับ ไม่มี โหมด Eco นะฮะ ตัว320มี Eco ครับแหมพูดไปหลายๆคนอาจจะงงแต่เพิ่งสับสนนะครับมันมีแค่3ตัวนั่นแหละในเมืองไทยเรา สำหรับรถขุดรุ่นใหม่ของ Cat นะฮะ เขาก็เรียกว่าเป็น Next Gen หมายถึงรถขุดรุ่นต่อไป Next Generation นะครับ เปิดประตูเป็นแบบไฟ welcome เหมือนกัน แต่หัวเก๋งของ 320 จะสวยกว่านะ มี shield guard มีไฟ welcome นี่คือรถขุดระดับ พรีเมียมอันดับหนึ่งเลย คนนิยมฮะ เรื่องงานขุดงานเจาะไว้ใจ CAT ครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่บอกว่า มืออาชีพเจาะจงใช้ CAT นะฮะคอนเซ็ปต์เขา ไปครับ ตักแป๊บเดียวฮะบุ้งกี 1.3 ฮะ เจอทางเนินๆครับ มาดู ไอ้หลงเราฮะ527ไม่โบฮะ แม่ทางเริ่มได้ใจแล้วครับท่านผู้ชม FC เราชอบครับทางแบบนี้ <laughs> มีขุดหลายจุดนะครับนู่นแหละครับมีรถขุดอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวท่านผู้ชม กรพัฒน์ธุรกิจนะครับ เสี่ยต้องฮะ10 ล้อซิ่งวิ่งทางหลวง สำหรับใครที่ อยากจะเข้าไปดูนะครับ กด Subscribe กดติดตามได้ครับผม จะได้เจอบรรยากาศเรียวๆแบบนี้ สำหรับผมฮะมาเป็นครั้งเป็นคราว ถ้าได้กลับบ้านก็จะมาเยือนแบบนี้แหละครับ เอาเดี๋ยวพาดูทีละจุดนะผู้ชม แหม่ บุ้งกีครับโดนใจเลยฮะแบบนี้ฮะ 1.3 คิวครับอุ้มไปเลยเต็มที่น่าจะอยู่ที่ราว 1.6 1.7 ถึง 2 คิวได้สบายๆครับ มีกล้องหลังนะฮะ ฝังไว้ใน counterweight เลย เครื่องยนต์มาตรฐาน tier 3ครับ มองแทบไม่เห็นควันเลย นิ่งกริบเลยผู้ชม ไฟฟ้า 100% ครับ ไม่มีกอง pilot ฮะลดขั้นตอนของสายไฮดรอลิกไปอยู่ที่ราวประมาณ 60-70 เมตรนะครับ ปะผมพาไปดูการขุดเขาสักหน่อย ฝั่งด้านนี้ฮะ แรงขุดที่ทำได้ก็คือ 140 กิโลนิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ C7.1 เอเซิร์ตมาตรฐาน Tier 3 นะ ลดรอบเครื่องยนต์เหลืออยู่ที่ 1,650 รอบครับ เขาเคลมมาแล้วบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองไม่เกิน 15 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับเครื่องยนต์ขนาด 6 สูบ เอาไว้เน้นงานถึกๆ สิ่งที่แตกต่างกับ 320 นั่นก็คือในเรื่องของระบบ payload แล้วก็บุ้งกี๋แล้วก็ counterweight นะครับ แล้วก็หัวเก๋งนิดหน่อยนั่นเอง ส่วนช่วงล่างนั้นเหมือนกันครับ ราคาถูกกว่ารวมๆ 200,000 เพราะบางทีบางครั้งลูกค้าซื้อไปแล้วไม่อยากได้ระบบ payload นะ ก็เลยต้องจัดรุ่นนี้มา มีตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปแต่ว่าไม่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศฮะ ตัวท็อปก็คือ 323 ไม่มีรหัส GC ตามท้าย นั่นก็หมายถึงว่าเขาคือตัวท็อปละ มีระบบ payload มีระบบช่วยขุด แต่บ้านเราเข้ามาอาจจะไปซ้ำรุ่นกันฮะ 344 ครับท่านผู้ชม ซีรีส์ 5เจอดินเดือดๆแบบนี้วิ่งสบายเลยครับ แกะกล่องกันที่นี่ครับผู้ชม100 กว่าชั่วโมงเอง อ่ะ สำหรับเช้านี้ครับแนะนำเปิดตัวกัน เดี๋ยวพาไปชมจุดอื่นเรื่อยๆฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย